รายงานพิเศษในช่วงนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะซึ่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีเขาได้มีการจัดโครงการถุงปันสุขช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจในช่วงโควิด -19 ที่ระบาดอยู่นะคะแล้วก็ทำต่อเนื่องเพื่อเป็นการเข้าถึงประชาชนอย่างแท้จริงรายละเอียดในเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
ก็ได้กินนะลูก เอาไปพอได้กิน เพราะเดินไปหาไม่ได้ไปหากินไม่ได้ ขอบคุณท่านผู้ว่าที่ว่าให้คนจนคนพิการ ของนี่พอได้กินค่ะ <laughs> นั่นน่ะมีข้าวกล่องมีนี่ ข้าวสารก็มีนี่ ปลากระป๋องก็มี <laughs> ขอบคุณค่ะ ก็ลูกกินได้หลายวันนะไม่มีใครช่วยกินไหม <laughs> ที่เอาไปก็ไม่มีใครช่วยกินด้วย จ้ากินเองทุกอาทิตย์นึงก็ไม่หมด <laughs> แต่ว่ามาเอาทุกอาทิตย์แหละ <laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณมาก
นี่คือเสียงสะท้อนของชาวบ้านในจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่เดินทางมารับถุงปันสุขที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีจากนายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ได้เปิดจวนหรือบ้านพักเพื่อมอบถุงปันสุขเครื่องอุปโภคบริโภคข้าวสารอาหารแห้งอาหารสำเร็จรูปน้ำดื่มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรืออาหารของใช้ที่มีผู้มาสนับสนุนโครงการถุงปันสุขเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 จัดขึ้นทุกเช้าวันอาทิตย์จนเกิดเป็นภาพการต่อแถวยาวมีการจัดระเบียบเรียบร้อยเห็นจนชินตาของชาวเมืองคนดี
ถ้าทำเป็นถุงปันสุขดีไหมโดยใครมามอบของเนี่ยมาไว้ที่เราแล้วก็เราก็มาจัดนะครับเป็นชุดเป็นชุดเป็นชุดแล้วมอบให้กับพี่น้องประชาชนที่จะ มารับในวันอาทิตย์นะครับตอนเช้าเนี่ยเราก็จะได้ประโยชน์มากกว่ากระจายไปกับพี่น้องประชาชน เลยจะจัดอาทิตย์หนึ่ง900 ชุด นะฮะจะเป็นผู้ใหญ่สัก800เด็กสัก100 ชุดนะครับแล้วก็ เราจัดมีข้าวสารอาหารแห้งต่างๆนะครับ จัดเป็นถุงปันสุขมา1 ปีกับ8 เดือนแล้วณวันนี้นะครับทุกอาทิตย์นะทุกอาทิตย์โดยแปลงมาจากตู้ปันสุข
โดยประชาชนกลุ่มเปราะบางและประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 ที่มารับถุงปันสุขต่างดีใจบางคนบอกว่ามาตั้งแต่ครั้งแรกที่มีการเริ่มโครงการเพราะจะได้นำอาหารของใช้จากถุงปันสุขไปรวมกับเงินสวัสดิการแห่งรัฐของรัฐบาลในแต่ละเดือนสามารถทำให้ดำรงชีพได้ในยามภาวะยากลำบากขัดสนไม่สามารถประกอบอาชีพขาดรายได้ประจำ
มีนู่นมีนี่ได้กินได้ใช้ไปนั้นนะ ไม่ต้องซื้อหมาเลยตั้งน้อยได้กินในนู่นนะเงินของประชารัฐนะ เคยเขาว่า แต่มันเนี่ย
เอาเงินประชารัฐมาบวกกับ ของที่ได้ก็ช่วยแบบ
ค่ะ นั่น
แต่ป้าประมาณไร
แต่ ไม่ได้ทำอะไรเองทำไม่รอดเอง
นอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้เล่าให้ฟังอีกว่าโครงการนี้เริ่มมานานเข้าสู่ปีที่ 3 แล้วจากโครงการตู้ปันสุขสู่ถุงปันสุข วันอาทิตย์อาทิตย์ละ 900 ชุดโดยไม่ใช้งบประมาณจากทางราชการ
เพราะว่าไม่มีอะไรที่จะดีเท่ากับการให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ท่านเชื่อผมยิ่งให้ยิ่งได้ จวนผู้ว่าราชการจังหวัดโดยผมเนี่ยก็คือแล้วก็ทีมงานของเราก็เป็นหน้าที่เป็นสะพานบุญในการส่งต่อความช่วยเหลือต่างๆไปให้กับพี่น้องที่เดือดร้อนอย่างน้อยๆในอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเขาได้ประหยัด ค่าครองชีพข้าวสารอาหารแห้ง มาม่าปลากระป๋องน้ำมันพืชน้ำปลาน้ำตาล ไม่ต้องซื้อนะครับเงินที่มีอยู่ก็สามารถที่จะไปใช้อย่างอื่นที่จะมีประโยชน์มากกว่านะครับแล้วก็มีทำให้อย่างน้อยเขาคุณภาพชีวิตเขาดีแหละทานคนหนึ่งถ้าถุงหนึ่งชุดหนึ่งเนี่ยในแต่ละอาทิตย์ที่เขามารับเนี่ย5 วันคนเดียวทานสบายๆ
โครงการถุงปันสุขของผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนับเป็นหนึ่งโครงการที่ตอบโจทย์นโยบายของรัฐบาลที่มุ่งเน้นให้ส่วนราชการเข้าถึงประชาชน ปราโมทวีรสมถ่ายภาพสุรชัยส้มเกลี้ยงทีมข่าว NBT South รายงานจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี